เมื่อคุณเยียวยาหัวใจและบาดแผล ท่ามกลางความรักที่แหลกสลาย คุณอาจมีปัญหาสุขภาพ เป็นโรคเกี่ยวกับเลือด โรคหัวใจ และได้รับการรักษาพักฟื้นในโรงพยาบาล ซึ่งอาจได้รับการผ่าตัด หรืออาจประสบอุบัติเหตุ หรือไม่ก็อาจมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะวิวาท คุณอาจสูญเสียคนสำคัญ คนที่คุณรักในครอบครัวของคุณ คุณอาจพบปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีการสูญเสีย เจ็บปวด การเลิกรา การหย่าร้าง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน รักสามเศร้า ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณแหลกสลาย เศร้า และเป็นทุกข์ ไม่ว่าสิ่งที่คุณพบประสบจะเป็นเรื่องใด หลังจากที่ได้ผ่านพ้นค่ำคืนที่มืดมิด คุณจะได้พบกับแสงสว่าง ช่วงเวลาแห่งการแยกจากกัน ความทุกข์ ความเจ็บปวด เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะผ่านพ้นไป ขอให้คุณเปิดใจและอ่อนโยนกับจิตวิญญาณของคุณ ความเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้คุณเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ความเจ็บปวด ความเศร้า ความทุกข์ หัวใจที่แหลกสลาย ทำให้คุณได้หยุดพักเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกอยากเดินทางท่องเที่ยวเพื่อพักฟื้นและชาร์จพลังร่างกาย สงบจิต ทำสมาธิผ่อนคลาย เพื่อฟื้นฟูจิตใจเยียวยาหัวใจและบาดแผล ความสงบ การใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองบทเรียนและประสบการณ์ที่เข้ามาสอนให้คุณได้เรียนรู้ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามให้ทันโลก ไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใคร ใช้ชีวิตให้ช้าลง เรียบง่าย มองหาความสุข และรู้สึกสำนึกคุณสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณได้รับ ค้นหาให้พบว่า คุณได้เรียนรู้บทเรียนใดๆจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้ หากคุณไม่สามารถค้นหาบทเรียนและประสบการณ์จากเรื่องเหล่านี้ได้ คุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากตัวละครใหม่ๆ แต่เป็นเนื้อเรื่องเดิมๆ จนกว่าคุณจะได้เรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้ เข้าใจและยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจของคุณอย่างแท้จริง เมื่อคุณเข้าใจยอมรับทุกสิ่งได้ คุณจะมองเห็นทุกสิ่งด้วยสายตาและมุมมองที่แตกต่างจากเดิม ละทิ้ง ปล่อยวาง ให้อภัยทุกสิ่งทุกเรื่องราวได้ หลังจากการเยียวยาบาดแผลและหัวใจที่แหลกสลาย คุณจะกลายเป็นคนใหม่ กลายเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดียิ่งขึ้น และคุณพร้อมสำหรับการก้าวเดินครั้งใหม่ คุณจะได้เรียนรู้ค้นพบความจริง การกระทำทุกสิ่งจะได้รับผลตอบแทน คุณได้เรียนรู้และยอมรับผลจากการกระทำ เราจะได้รับผลของการกระทำทุกอย่างที่เราทำลงไป ความคิดของเรา การกระทำของเรา ทุกๆสิ่งส่งผลลัพธ์ คุณจะพบว่าคุณเติบโตขึ้นจากทั้งแสงสว่างและความมืด คุณจะได้รู้จักและเข้าใจตัวคุณอย่างแท้จริง ความเที่ยงธรรม ความยุติธรรมคือการรักษาสมดุล คุณจะไม่พิพากษาตัดสินตัวเอง ไม่ตัดสินผู้อื่น เพราะคุณรู้และเข้าใจดีว่า ทุกคนจะได้รับผลการกระทำของตัวเราเอง เราทุกคนไม่ได้มีอำนาจและไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินพิพากษาชีวิตผู้อื่นทั้งสิ้น เราทำได้เพียงแค่ให้ความเคารพ ยอมรับ ให้เกียรติการตัดสินใจเลือกที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ของแต่ละคน ไม่ตัดสินผู้อื่น ไม่ว่าจะมืดหรือสว่าง ถูกหรือผิด ดีหรือชั่ว ขาวหรือดำ ความรักชนะทุกสิ่ง รักและยอมรับทุกคน ให้เกียรติและเคารพการเลือกตัดสินใจของผู้คน ไม่บูลลี่ ไม่เหยียด ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะคิดและเติบโต และเป็นไปในแบบฉบับของตัวเอง เพราะว่าเราทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่พิพากษาไม่ตัดสินชีวิตผู้อื่น ไม่บูลลี่ ไม่เหยียด เมื่อนั้น โลกนี้ก็จะกลายเป็นสวงสวรรค์สำหรับทุกคน ชีวิตของคุณจะได้รับผลจากการกระทำของคุณทั้งสิ้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณ จะนำพาคุณและคนรักสู่การมั่นหมายและการแต่งงาน เมื่อคุณและคนรัก พร้อมมีคุณสมบัติที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่ใช่และลงตัวสำหรับพวกคุณทั้งคู่ ชีวิตของคุณจะลงตัวทุกสิ่ง เมื่อคุณได้เรียนรู้และเข้าใจวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง วัฏจักรของชีวิตและโลก สัจธรรมความจริงของชีวิตและความทุกข์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักจะลงตัวและเข้ากันได้ดี พวกคุณสองคนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน ความฝันความปรารถนาของพวกคุณทั้งคู่จะสำเร็จเป็นจริงขึ้นมา และไม่ว่าคุณคิดปรารถนาทำสิ่งใด หากคุณมั่นใจและเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้สำเร็จแน่นอน ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตามที่กำลังพบอยู่ ขอให้มองเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆด้วยความเป็นจริงและปราศจากอคติ เมื่อคุณคิดว่าหาทางออกไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ คุณก็อาจไม่สามารถค้นพบทางออกนั้น ขอให้ปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณ ไม่สร้างพลังงานลบ คิดบวกและมองโลกในแง่ดี ยอมรับและเข้าใจทุกเรื่องราวด้วยหัวใจของคุณ คุณจะสามารถค้นพบทางออกของการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้ คุณจะสามารถค้นพบศักยภาพและความสามารถของตัวคุณเอง คุณเยียวยาบาดแผลและหัวใจของคุณจากความรักที่แหลกสลาย คุณได้กลับมาเข้มแข็งและมีความสุขและรักตัวเอง เรียนรู้และเข้าใจว่า ต่อไปนี้คุณจะดูแลรับผิดชอบความสุขของตัวคุณเอง ไม่เอาภาระหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบความสุขของตัวคุณเองไปมอบให้ผู้อื่นดูแลและรับผิดชอบ ดังเช่น เราต้องหายใจด้วยตัวเราเอง ไม่เอาจมูกไปให้คนอื่นหายใจแทนให้ เราต้องเคี้ยวข้าวทานอาหารด้วยตัวเราเอง ไม่เอาปากของเราไปให้คนอื่นเคี้ยวข้าวทานอาหารให้เรา คุณรู้สึกสำนึกคุณในทุกสิ่งที่คุณมีและทุกสิ่งที่คุณได้รับ คุณปล่อยวางและละทิ้งอดีต คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขเป็นอย่างยิ่ง คุณจะได้พบกับชีวิตความสุขที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่คาดคิด ความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงยืนยาว การแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนื้อคู่คนรักของคุณ ความมั่งคั่งสมบูรณ์ทั้งโลกภายในและโลกภายนอก คุณสมควรที่จะได้รับความรักและความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้ การยืนหยัดในเป้าหมายและความฝันของคุณอย่างกล้าหาญเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะผ่านพ้นทุกอุปสรรคทุกสิ่งกีดขวางด้วยความกล้าหาญ คุณจะได้พบกับเรื่องท้าทายคุณต่างๆนานาที่คุณจะได้เป็นตัวของตัวเอง แบ่งปันความคิดและประสบการณ์ของคุณและสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม การยืนหยัด การอยู่ระหว่างโลกภายนอกและโลกภายในจะทำให้การหยั่งรู้คาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆชัดเจนและแม่นยำอย่างมาก สามารถค้นพบทางออกจากสถานการณ์ความยุ่งยากทั้งหลาย เสียงในใจ ความฝัน ความทรงจำในอดีตที่ผุดขึ้นมา จิตใต้สำนึก จะนำมาซึ่งคำตอบที่คุณค้นหา ด้วยการค้นหาความจริงของคุณ การขัดแย้งแข่งขันผลักดันกัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพ เรียนรู้จากความแตกต่าง อ่อนน้อมและนำสิ่งดีๆมาใช้ในการพัฒนาและปรับปรุง สนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้สร้างความประสานสอดคล้องกลมกลืน การพัฒนาตัวเองจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวคุณ ให้เป็นตัวคุณที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น คุณจะมีชีวิตที่สมดุลในทุกๆด้าน การรักษาสมดุลในชีวิตจะสร้างความสมดุลและกลมกลืนให้เกิดขึ้น ทุกบทบาทหน้าที่ทุกความรับผิดชอบจะต้องมีความสมดุล สมดุลการใช้เวลาเพื่อชีวิตส่วนตัวและการใช้เวลาร่วมกับผู้อื่น สมดุลระหว่างโลกภายในตัวตนและโลกภายนอก ความสมดุลของสิ่งต่างๆคือเรื่องที่มีความสำคัญ การรักษาสมดุลทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้น และเติบโตกลายเป็นตัวตนที่ดียิ่งขึ้น ช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอาจไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้เกียรติตัวเอง และไม่เคารพตัวเอง เพียงเพื่อจะทำให้ใครบางคนชอบคุณ เพราะคุณอาจคิดว่าคนคนนั้นไม่ได้ชื่นชอบที่คุณเป็นตัวคุณ คุณจึงพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวคุณ ความรักความสัมพันธ์มีพื้นฐานที่สำคัญอยู่ที่การเป็นตัวของตัวเอง และการเข้ากันได้ของพวกคุณทั้งคู่ ความสัมพันธ์จะยิ่งมั่นคงแข็งแรง เมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง เป็นตัวของตัวเองเป็นอันดับแรก คนรักในอุดมคติ คนในไทยที่คุณชอบ อาจไม่ใช่คนที่ยอมรับตัวตนของคุณอย่างแท้จริง และอาจไม่ใช่คนที่คอย support สนับสนุนคุณ คุณต้องมีความชัดเจนกับคนรักในตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณเป็น สิ่งนี้จะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นว่า คนคนนั้นสามารถเข้ากันกับคุณได้หรือไม่ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีความหมายมากกว่าความร่ำรวยเงินทอง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หมายความถึงความบริบูรณ์เพียบพร้อมในทุกๆด้านของชีวิต สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มิตรภาพที่ยั่งยืน การคิดบวกและการมองโลกในแง่ดี การเป็นที่รักและการให้ความรัก ความสะดวกสบาย ความมั่งคั่งและความมั่นคงทางการเงิน ในทุกๆด้านของชีวิต คุณจะได้พบกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ช่อง Future You 1111 ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน และขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีความสุขสมหวังในทุกสิ่ง และมีความรักที่สุขสมบูรณ์ทุกประการนะคะ